โอเค
โอ้โห
อัดยัง เดี๋ยวดูแป๊บ โอเค อัดแล้วนะครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ไม่กินแล้วเดี๋ยวอ้วก
ใบไม้ Channel อยู่กับใบไม้ RV และก็เพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น
ต้นครับ
Overnight กัน
มาครับ
ก็หลายคนบอกเฮ้ยผมเล่นเกมผีนะ ก็จัดให้เลย มา
มาครับ
เอาเก้าอี้มานั่งไหมอ่ะนี่อันนั้นน่ะ
เดี๋ยวนะ
นู่นไม่ใช่ เก้าอี้นู่น เออ
มาครับ เราจะ ผัดกันขับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกคนนึงจะมือจะแข็งไปก่อน
มือจะสั่นนะฮะ
สั่น
สั่นไหม โอ้โห ฟังจากเสียงนี่
ทับเป็ดเลยครับเดี๋ยวครับ
นี่ครับ สามารถหันได้นะฮะ
แต่ข้างหลังไม่มีอะไร
หันแล้วก็จะมีฟ็อกซี่นะฮะ มีอะไรอย่างนี้นะฮะ
ตัวนี้ชื่อ
โอ้ บัน เอ้ย บอ ตัวอะไรนะ ไม่รู้เรียกพี่ต่าย นี่ก็ชิกา เดี๋ยวฟ็อกซี่ เริ่มเลยนะฮะ
ใช่เลย
อันนี้ยังเป็นภาค demo อยู่นะครับผม ได้เล่นได้แค่คืนเดียวนะฮะ แค่คืนเดียวก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว โหลดครับผม
เปิด
ขี้เกียจอ่าน กิ๊กกิ๊ก โอเค ขี้เกียจอ่าน ต้องรอแป๊บหนึ่ง มาแล้ว
อือหือดูจากเกมแล้ว
โอเคนะฮะ
มันให้เราเก็บอะไรเหรอ
ยังอยู่ครบนะฮะ ฟ็อกซี่ก็ยังอยู่นะฮะ โอเค
มันให้เราเก็บอะไร
ไม่ได้เก็บให้ไปเอาเครื่องปั่นไฟ
เอาเหรอแล้วขึ้นถ้าเราเครื่องปั่นไฟได้เราก็ชนะ
ไม่ใช่ ไม่ชนะ ต้องผ่านมาอีกคืนก่อนไง แต่ว่าเอาง่ายๆก็คือมันผ่านยาก
อ๋อ ผ่านไม่ได้
มันต้องเป็นคืนๆ เดี๋ยวอันนี้ยัง demo อยู่ เอาเครื่องปั่นไฟก่อนนะฮะ เดินช้าช้า พี่แซกบินเดินไงไม่รู้เร็วๆ เครื่องปั่นไฟอยู่ในห้องนี้ กดเอาแล้วฮะ เอาเครื่องปั่นไฟมาแล้ว เดี๋ยวจะเจอหรือเปล่า โว้ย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 พี่ตาย พี่ชิก้า ไม่ พี่ตายชิก้า พี่ตายชิก้า พี่ตาย ตายแล้วมาเลย
รู้ รู้ลึกถึง รู้ลึกซึ้งถึงเกม
โอ้เขามาดักก่อนนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นมาอีกสักพักก่อนถึงจะ
เก็บ
มาได้ เฮ้ยเหยียบไปหน่อยดิ เหยียบไป
อืม
อันนี้ประมาณนี้
ครับ
กด จิ๊ก จิ๊กจิ๊ก โอเค รอมัน
โอ้
น่ากลัวครับผมน่ากลัว
เราอยู่ในห้องนี้ได้ไหม
อยู่ได้ ปิดประตูได้แต่ไฟมันจะหมดได้ เนี่ยไฟพลังงาน เปิดก่อน เปิดก่อน
ตอนนี้คือ
อีกสักพักเราปิดก่อน ปิดก่อน ปิดไฟวะ เดี๋ยวไฟมันจะหมดนะ
แล้วเราก็
เอาไปเอาเครื่องปั่นไฟแต่ให้มันมาก่อนก็ได้นะ
เดิน
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอะไร ดูกล้องวงจรปิดก่อนดิ ฟ็อกซี่ยังอยู่ครับผม เฮ้ย อันนี้หายไป ไปแล้วครับ ตัวหนึ่ง ตัวอะไรไปครับผม ดูอ้อมมาย้อนถึงห้องอื่นดิ เฮ้ย อาจจะมาประตูนี้ก็ได้นะ กำลังมาเปล่า เฮ้ย ระวังนะ ได้ยินเสียงเท้าเดินปะ
ไม่
ฝีเท้ามันมีเสียงนะ ระวัง
ฟังดีๆฟังดีๆ
เฮ้ย
ไปแล
วิ่งดิ
้
วิ่งดิ
วมันผ่าน
เฮ้ยหลบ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 
อ้าวโว อ้อ
ไป
ไม่อยากเล่นเลยเกมนี้มันแบบเกมแบบง่ายเกินไปเราแพ้ง่ายเกินไปปะ
มันต้องแบบคอยอะไรเปล่า เมื่อเช้าผมเคยลองเล่นนะผมปิดประตูหมดก่อนเลยนะกลัวใช่ไหมอีกสักพัก บอนนี่มาไงไม่รู้มันเดินทะลุกำแพงมา งงเลย
มาแล้ว
อาจจะมีบั๊กอยู่
ไอ้นี่อะ แล้วแบบว่าเขาว่าแบบเดินมันน่ากลัวนะ ถ้าน่ากลัวอยู่นะ
แต่หมายว่าอันนี้น่ากลัวกว่านะ
อืมแบบเดินมันน่ากลัวมันก็เดินมาหาเราแบบมันไม่หยุดไง
ก็ดูดิมันเดินอะ ทำไมพี่แซบบินดูเดินเร็วเร็วทำไมเราเดินช้าช้า
กดชิปเปล่าเดินเร็ว
เว้ยเว้ยหายไปตัวหนึ่งแล้วครับ
กดชิปเดินเร็วเปล่า
โอ้ยชิปอ่ะ เออไม่แน่ไม่รู้
ชนของได้ด้วย
เว้ยเว้ยเว้ย อย่าปิดไฟ
คลิกขวาคลิกขวา
เว้ยเว้ยเดินมาแล้ว ปิดก่อน หรือว่าประตูนี้ รอดูประตูนี้โอ้ยปิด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 
เอา
โอ้ยปิดเปิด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  ปิด ปิด พลังงานจะหมดเฮ้ยทุบประตูอ่ะ เฮ้ยพลังงานอย่าเพิ่งหมดนะเฮ้ย โอเคมันเดินกลับไปตัวหนึ่งละ แล้วบอนนี่อ่ะ เฮ้ย บอนนี่ยังอยู่เลยอะ
ประตูไหนอะ
พลังงานจะหมดแล้ว เปิดก่อนครับ ประตูนี้ไม่มีประตูนี้ โอเค เดี๋ยวมันมีตัวโอ้ยโอ้ยมาแล้ว ไม่แบบประตูหนึ่งประตูหนึ่ง มันมีประตูหนึ่ง
เมื่อกี้เข้ามาแล้วอ่ะ
มีประตูหนึ่งนะฮะที่มัน มีตัวหนึ่งที่วิ่งมาเร็วมากก็คือ
เฮ้ยมันจะหมดแล้ว power
เอ้ยพลังงานจะหมดแล้วตีหนึ่งแล้วโอ้ย ตายแน่แน่ ตายแน่แน่
พลังงานเราชาร์จได้ไหมถ้าเราเล่นแบบว่าเอาพลังงานมาเติมได้ทันอ่ะ จะเกิดอะไรขึ้นเฟ
เราต้องไปเอาอันนั้นไงแต่ตัวมันมาแล้วไง มาแล้ววิ่งก็วิ่ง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 
เราก็โดนดักอีกปะ
เออ โอ้ยฟ็อกซี่มาแน่แน่
แบบพลัง
แล้วต้องฉลาดก่อนนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไม่ได้ต้องไปหาพี่หมี ก็อ้อมมาเอาพลังนะฮะ
ปิดประตูได้ไหม
ปิดประตูไม่ได้ด้วยดิ โอเคเอาละเครื่องปั่นไฟเอามาแล้ว โอ้ยมาแล้วมาแล้วฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่อย่าเพิ่งมา ฟ็อกซี่โอ้ยพี่ตายพี่ตายฟ็อกซี่ตามมาเปล่าฟ็อกซี่
อย่าตามนะเพื่อนอย่าเราต้องชนะ
โอ้ย
โอ้ยเติมพลังงานดิ
เติมแล้วนี่ไงเนี่ย600อยู่เนี่ย
อ๋อแล้ว
ตีสองแล้วตีสองแล้ว
มันก็เล่นไม่จบเชีย ก็คือพอจบเสร็จมันก็ให้ดับไปเลย
เอ อมันต้องคืนเดียวมันได้แค่คืนเดียวเพราะมันเป็น demo ไง น่ากลัวฮะ น่ากลัวมากครับ อันนี้ผมเล่นนะอันนั้นดู สลับกันนะครับผม
ผมเล่นนี่ยังคับไม่โหดเลย เราว่าเราหลอนมากเลยนะ เราว่าเราเปลี่ยนเกมอื่นเล่นดีไหม อุ้ยมาแล้ว
โอ้มาแล้วพลังงานก็200แล้ววะ
เปลี่ยนเกมอื่นเล่นไหม มันน่ากลัวอย่างมาก
ผมว่าคืนนี้ถ้ามัน จบละมันก็คงผมก็คงเลิกแล้วล่ะ แค่นี้ก็ไม่พอละแค่นี้ก็พอละเฮ้ยเดี๋ยวเติ้ลอีกตาหนึ่งก็คือพอ ต้องเติ้ลอีกตาด้วย
โอเค หรือว่าเราจะพลาดหรือเปล่า
ไม่งั้นมันไม่แฟร์ไงฮะผมสาม
เฮ้ย 70 แล้ว70แล้ว70แล้ว
ต้นสองอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยปิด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  โอ้ยพลังงานหมดผมไม่รู้แล้วล่ะ
ไม่รอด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 หรือเปล่าไม่รอดหรือเปล่าไม่รอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ยประตูเป็นไรแหลก
แหลก
เอา เฮ้ยน่ากลัว ทำไมมันหันช้าๆนะ
ประตูเกิดการชำรุด
หน้าผมดูเครียดมือผมก็ดูสั่น1 ชั่วโมงทีมันก็จะปั่นไฟอีกทีนะฮะ เว้ยเดินมาแล้วอ่ะ ตายแน่
แหลกอยู่อาจจะไม่เป็นไรหรือมั้ง คิดดูนะ ไม่ตอนนี้เราว่าอย่าเพิ่งเราทำอะไรดีกว่านะ รอให้มันตี 4ก่อนเถอะ
กดชิปคือวิ่งประมาณนั้น เดี๋ยวมันจะทันไหม มันจะตี 4ไหมเวลาในเกมนี้ดูช้ากว่า Five Nights Freddy's ธรรมดานะ เฮ้ย ดูกล้องวงจรปิดดิหายไปหมดแล้วอะ มันต้องอยู่ที่ไหนสักแห่ง
หลังเราเปล่า ยำติดมุมเอาไว้
แล้วจะบอกข้างหลังทำไมเนี่ยเสียวไปด้วยเลยเนี่ยฮะ
อย่าเก็บสบู่นะ
เสียวหลังไปด้วยเลยเนี่ย
เราออกไปดีไหม
ไม่ดี
<laughs> เราต้องทำให้คนดูตื่นเต้น
ตี 4แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ประตูเกิดการแลกประตูเกิดการแลก
ตี 4แล้วอะปั่นไฟ เอ๊ะแต่เมื่อกี้กล้องวงจรปิดมันอยู่นะ เพราะว่าถ้าไฟหมดต้องไม่อยู่นะเอ้ย
มันทะลุกำแพงมานี่
โอ้ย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 ฟ็อกซี่มาแน่เลย ฟ็อกซี่อย่าเพิ่ง ฟ็อกซี่ชิกา
เกมนี้มันไม่ดีอย่างหนึ่งนะ
ฟ็อกซี่ชิกา
มันวิ่งแล้วติดไอเนี่ย
อีกอย่างหนึ่งมันอันนี้ด้วย lag ด้วย
เออใช่ใช่
มันเป็น demo อยู่ด้วย
ของใหม่ไง มันไอ้นี่ด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไม่ได้ไปไม่ได้ติดติด เจอแน่เจอแน่เจอแน่ตายแน่ เจอแน่ตายแน่ฟ็อกซี่เจอแน่ตายแน่ฟ็อกซี่ชิก้าหาย ชิก้าอยู่ไหนโอ้ย lag ติดไปไม่ได้เข้าไปแล้ว ฟ็อกซี่อยู่ไหนไปไม่ได้ ติด lag ตายแน่ โอ้ก่อนจะตีต่อจะ6 โมง หัวใจเต้นวายพอดี
เรานี่ มันทะลุกำแพงมาเราก็โอ้โห
โว้ยโว้ยโว้ย นี้ผมกดชิปค้างไว้อยู่นะฮะ กดชิปแล้วก็เดี๋ยว W แตะนะฮะยังไม่กด ก็เดี๋ยวพร้อมวิ่งครับผม
ไปประตูทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ ตีห้าแล้วตีห้าแล้ว
มันเป็น demo นะ
เฮ้ยเดี๋ยวยาวไปยาวไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดถอยหลัง ถอยหลังดิ โอ้ย ชมมุมเอาไว้
หืม
โอ้ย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 เมาเมาเมา6 โมงยังอ่ะ6 โมงยังอ่ะ
ห้า แล้วห้าตีห้าแล้วตีห้าตีห้าตีห้ามันเริ่มมาเยอะขึ้นหรือเปล่า เฮ้ยมันมามันเดินมามันเดินมา ลุ้นครับลุ้นครับ ลุ้นครับ ลุงพีนี่เขาแคสจังอะครับ
ยัง มัน demo อยู่เนาะอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ถึงผมผ่านผมไม่ผ่านอะไรก็ยังมีอีกคนหนึ่งนะต้องคอยเล่น
แต่ผมว่าผมไปเล่นดีกว่าครับ
แต่ คืนสองยังไม่มีนะคืนสองไม่มี demo มาให้แค่คืนเดียว
ผมว่านะครับเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นไหมครับ
เอ้ยมาขนาดนี้แล้ว
ตรงนี้จบแล้วครับ
เอ้ยไม่ได้ต้องเติ้ลเล่นด้วยจะได้แฟร์
เออ
ไม้สองเติ้ลหนึ่งมันไม่แฟร์
เขาจะเล่นผ่านไหมเนี่ย
เฮ้ย6 โมงแล้วอ่ะ
ไม้ ไม้
มันดีใจอ่ะ
ของ ไม้มันดีอย่างหนึ่งมันแหลกด้วยไง และ
เชิญมันคอมเครื่องเดียวกันมันอาจจะแหลกเหมือนกันก็ได้
ไม่รู้สิ
บั๊กเหมือนกันก็ได้
โอ้โหดูจากหน้าแล้ว ต้องรับมากเลยนะ
มาหยิบมา
อ้าวอ้าว
เหยียบได้เลยตามสบายเลย
ผมไม่อยากเริ่มเล่นเร็วเลย
ก็ไม่ต้องกด <laughs> มันก็จะได้ช้าๆ
เราก็ต้องทำเหมือนใบไม้นะครับโดยการที่เราต้องวิ่งกดชิปใช่ไหม
กดชิปวิ่ง โอ้ไปเร็วมันก็มาเร็วปะ
ก็จริงอยากตายเร็ว
อ๋อ อยากไปเร็วว่างั้น นี่ ยังอยู่ครบนะฮะ ยังอยู่ครบนะฮะ หัวกะโหลกก็ยังอยู่ครบเครื่องปั่นไฟมาแล้วครับผมได้แล้วครับ ได้เครื่องปั่นไฟมาแล้ว ออกไป ยังอยู่นิ่งไม่นิ่งแล้ว
ไม่นิ่งแล้วไปแล้วไปเล่าครับ
ฟ็อกซี่มันคงยังไม่วิ่งเอ้ย
เราเพื่อให้ตายเร็ว
<laughs>
ตายเร็วขึ้น
โอเคจะมีแต่คนเดินผ่าน หรือไม่ หรือมี โอเควันนี้ครับก็ขอลาไปก่อนกับเกม Overnight นะฮะผม
ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ขอลาไปก่อนครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมถ้าอยากให้เล่นต่อหรืออยากให้เห็นความผมกรี๊ดหรืออะไรนะฮะ ก็คอมเมนต์ว่าเล่นต่อนะครับผม แฮชแท็กใบไม้เอ้ยไม่เอาไม่ต้องแฮชแท็กพิมพ์เพราะว่าเล่นต่อครับผม แล้วผมก็จะมีแขกรับเชิญคนต่อไปมาเรื่อยๆสำหรับเกมนี้เพราะผมเล่นคนเดียวไม่ได้นะฮะอยู่คนเดียวนี่ผมจะกลัวเกินไปนะฮะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็คงมีคุณกิมมาแล้วนะครับ
คงงั้นหรืออาจจะไม่นะฮะก็ต้องรอดูนะครับถ้าอยากให้ผมเล่นต่อพิมพ์เล่นต่อนะครับผม
น่าจะใช่นะครับ
โอเคบ๊ายบายครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โหดูน่าต้อนรับมาก
ต้อนรับมากเลยนะ
เดี๋ยวไม่
บ๊ายบาย